เย้ได้แล้วหมึกตัวแรกของ Lookjeab
โอ้มันตัวแรกของฉัน
เดี๋ยวพี่ถือ2เบ็ดแล้วพี่ก็ได้2เบ็ดเลย
จะมีน้ำอยู่ในตัวเขาเห็นไหมเห็นเลย ว่ามีน้ำอยู่ในตัวเขา
โอ้
นี่
3 4 5เห็นไหมเต็มเลย เยอะมาก โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากน่ะโอ้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lookjeab นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ท่าเรือเฟอร์รี่หัวหินค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกเรือไปตกหมึกกันค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มากับน้องๆค่ะ เป็นน้องพลอยกับน้องกายนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราไปตกหมึกกันเลยไป ฮัลโหลอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Lookjeab ด้วยนะคะ ไปขึ้นเรือกันดีกว่าทุกคนนี่เป็นเรือคันนี้นะคะ
เรือเขาเรียกเป็นลำ
เป็นลำค่ะ
อันนี้เป็นไถเรือของเรานะครับกำลังถอยเรือออก
ทุกคนเราออกเรือกันแล้วนะคะนี่ โอ้โคตรตื่นเต้นเลยอ่ะไม่เคยมาตกหมึกเลยแล้วนี่แบบเป็นการตกหมึกครั้งแรกในชีวิตของ Lookjeab เลยค่ะโอ้โหโคตรตื่นเต้นอ่ะ แล้วที่เรากำลังจะผ่านไปเนี่ยอันนี้ก็คือเขาตะเกียบนะคะทุกคนนี่เห็นไหมมีลิงอยู่เต็มไปหมดเลยกล้องเห็นไหม
กล้องไม่เห็นกล้องมันเลนวาย
มีลิงอยู่บนนั้นแบบเต็มเลยอะ เราจะให้พี่เสียมาสอนตกหมึกกันค่ะ
เหล็กโค้งๆเนี่ยพี่เขาคือหน้าลอกที่งัดออกแค่เบาๆเนี่ยตัวเนี้ย
โอเค
งัดออกเบาๆแล้วก็ปล่อย
แล้วก็ปล่อย
รอจนกว่าสายเนี่ย สายตัวนี้มันหยุดวิ่งครับ สายตรงเนี้ย
สายตัวนี้หยุดนิ่งแสดงว่ามันถึง
ข้างบนเนี่ยสายหยุดไม่วิ่ง แล้วก็ปิดกลับ
แล้วก็ปิดกลับ
แล้วก็หมุนไปข้างหน้า3รอบ
หมุนไปข้างหน้า3รอบ
มันก็จะอยู่เหนือพื้นคืบหนึ่ง
อ๋อ
ที่เหลือก็1 2 3ตุกเบาๆ
อ๋อโอเค
1 2 3ตุกเบาๆ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวถ้าหมึกมันกินมันจะมีน้ำหนักแบบตื้อๆนวงๆไปเลยจ้ะ
อ๋อ
ก็ ดึงมาได้เลย
ใช่แล้ว
ก็แบบว่าดึง
หมุนเรื่อยๆครับหมุนประมาณเนี้ยไปเรื่อยๆถ้าหมุนไว หนวดขาดถ้าหมุนช้าหลุด
ใช้ข้อมือสะบัดนิดเดียวนะ แล้วก็ทิ้งระยะไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยสะบัดใหม่
โอเค
ได้แล้ว นี่
มาแล้ว
สด
โอ้สีสวยหมึกกล้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะหมึกกล้วย
กล้วยน้องกำลัง
ใหม่ๆเขาจะเป็นสีแดงเดี๋ยวพอตายแล้วเขาก็จะใสถ้านานนิดหนึ่งเขาก็จะสีขุ่นอันนี้ไม่โดนน้ำจืดนะคะก็จะสดแบบนี้
เห็นไหมฟิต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 
โอ้ น้องตัวนิ่มมากอันนี้คือปีกของน้องนะ
จับได้ปะ
มาจับมาจับ
มาจับมาจับ ดูพลอยดิ เฮ้ยน้องมึงจะปล่อยน้องลงทะเลอีกรอบนึงใช่ไหมเดี๋ยวจับตรงปากมันนะเดี๋ยวมันกัด
เป็นไง
มีเมือกเต็มเลยอ่ะ
หมึกกล้วยจะไม่ค่อยกัด
โคตร
จะกัดก็มีหมึกสายกับหมึกกระดอง
แกทำไมกายมันยืนนิ่งจังวะ
หน่วยก้านดีโมเมนตัมดี
ดูดิ
จะเป็นตะคริวแล้ว ดูท่า Lookjeab ยืน
เฮ้ยแบบนี้มันมั่นคง
ทรงตัวไม่อยู่ใช่ไหมต้องยืนอย่างนี้
โอ้โหพี่
โอ้
หมึกทิพย์
อะไรนะ
หมึกทิพย์
หมึกทิพย์อะไร
ได้แล้วหมึกทิพย์เห็นไหมตัวใหญ่มาก
โอ้โหนี่ทางนี้ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
1 2 3 4 5 6 6 ตัวค่ะ
โอ้โหแป๊บเดียว6ตัวอีทางนู้นยังไม่ได้สักตัวเลยนั่งอยู่หัวเรือ
ได้แต่หมึกทิพย์อ่ะทุกคน ได้แต่หมึกทิพย์อ่ะทุกคน
ไปนั่งใกล้ๆพี่ไหม
เออมานั่งใกล้ๆพี่
เฮ้ยย้ายดีกว่า
พี่เขาตก3อันเลยเห็นไหม
มันจะไม่ปีนอย่างนี้
โอ้ตัวใหญ่ มาแล้ว
โอ้ my god
ตัวใหญ่ น้องฉีดหมึกใส่นะ
น้องฉีดหมึกใส่นะ
ส่วนมากเขาจะอมน้ำค่ะ
เฮ้ยได้แล้ว หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา
สิมึงอยากขึ้นมาสิ
ไหนไหนจับเร็ว ใส่นี่ เย้ได้แล้วหนึ่งตัว
ตัวแรกตกได้เป็นสิบเลย
ไอ้ Lookjeab นี่ยังไม่ได้เลย ดูสิ Lookjeab ยังไม่ได้สักตัวเลย
ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะน้องกลายดูดิมันดำไปหมดแล้วอ่ะเพราะว่ามันพ่นหมึก
ก็น้องเป็นหมึกน้องก็พ่นหมึก
ไม่ต้องล้างหรอหรืออะไร
มันหลุดไปแล้วแน่เลย
ได้แล้วหมึกตัวแรกของ Lookjeab เอาเข้ามา
เย้ ครั้งแรกในชีวิตวันนี้ ให้กูจับตัวดีๆ
มันพ่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิ โอ้ มันตัวแรกของฉัน
อ๋อ ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ถ่าย เย้
ได้ตัวพี่ได้3ตัว
พี่ไม่ค่อยขิงเลย
เดี๋ยวพี่ถือ2เบ็ดแล้วพี่ก็ได้2เบ็ดเลยว้าวดูสิ
ใช่
Lookjeab ได้แล้ว
หมุนเลยหมุนเลย
เย้ตัวที่2
ตัวใหญ่ด้วยอย่าตกนะ
ส่งเหรอ
ถ้าตัวใหญ่เราก็จะหนัก
ตัวใหญ่ด้วย
เย้
จับตัวเหยื่อแล้วพลิกลง
จับตัวเหยื่อแล้ว
จับแบบนี้ มันก็จะหลุด
นี่ทุกคนเราจับน้องอยู่
ตัวเล็กก็ได้นู่นน่ะ
โอ้โหไกลไปสี่แล้วกูยังสองเลย
ไกลสี่ตัวแล้วนะ
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก
เนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่ในตัวเขาเห็นไหมเห็นเลย ว่ามีน้ำอยู่ในตัวเขา
โอ้โห วันนี้จะได้กี่ตัวกันคะวันนี้ทุกคนคะวันนี้จะได้กี่ตัวกันเรามาทายกัน
เรานับกัน
โอ้
โหมันถุยน้ำลายด้วยอ่ะ
มันพ่นน้ำพี่เจตมีเทคนิคอะไรแค่ตกหมึกได้ง่ายและเร็ว
ก็ ซ้ายขวาบนบนล่างล่าง A B A B ครับ
ไม่ใช่
เอาเลยนั่นแหละครับพอถึงพื้นแล้วก็หมุน3รอบมันจะอยู่เหนือพื้นคืบหนึ่ง ที่เหลือก็ กระตุกอย่างเดียวครับ
เขาจะชอบอยู่ข้างล่างเหรอครับ
ใช่มันหากินอยู่หน้าดินนะครับพี่
ได้จังหวะต้องคอยกระตุกกระตุกเหมือนหลอกว่าเราเป็นปลาอย่างเงี้ย
อารมณ์นั้นเลยจ้ะ ทีนี้ได้จังหวะช่วงหมึกมันดีเมื่อวาน5 กิโลได้
โอ้5 กิโล
จ้ะ
อันนี้ออกมาแป๊บนึงก็ได้เยอะแล้วนะเนี่ย
เนี่ยน่าจะได้เป็นโลแล้วครับเกือบ2 โลแล้ว
นี่ค่ะพี่เจียนเขาตั้งไฟแล้วสีเขียวเลยค่ะมาไว้รอบปลาหมึกค่ะทุกคน
ไฟเป็นตัวล่อแพลงก์ตอน ปลามากินแพลงก์ตอนหมึกมากินปลาอีกทีนึง แล้วก็ที่ใช้ไฟสีเขียวเพราะสีเขียวกับสีส้มอ่ะ มันจะลงน้ำได้ลึก แต่ถ้าเป็นพวกสีขาวพอมันโดนผิวน้ำเสร็จมันก็เด้งขึ้น
ก็สว่างแค่ผิวน้ำ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่คือถือถุงทอง
ถือถุงมานี่คืออะไรเตรียมตัว
รอจับหมึกค่ะไม่ได้อะไรหรอก
รอจับหมึก
รอ
ดูหน้าด้วย
เห็นปะที่ไฟส่องแล้วแบบเป็นขาวๆลายๆน่าจะเป็นแพลงก์ตอนนะใช่ไหมใช่ปะวะ
ไม่รู้ แต่กล้องก็ไม่รู้
เขาบอกว่าหมึกตัวนี้จะไม่ค่อยกัด ไม่รู้ว่าจริงไหม มันจะดูดปะไหนลองดูดิ มันจะดูดเหรอปะ
น่าจะดูด
มันไม่ดูดเว้ย
ไม่ดูดได้ไม่กัด
ตักหมึก หมึกมันลอยขึ้นมาครับ
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ทัน
มันจะลอยขึ้นมาอีกไหมอะคะ
เดี๋ยวก็มีครับเดี๋ยวก็มีลอยมาเรื่อยๆจ้ะ
ช้อนเลย
ได้ตัว
โอ้ช้อนหมึกได้แล้วค่ะ วันนี้ได้หมึกเยอะเลยค่ะทุกคน
โอ้โห5-6 โลแล้ว
นี่เราเปิดไฟแล้วทุกคนตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะทอดแหจับหมึกกันนะคะ จะเห็นน้องไหม
แหหนักกิโลนะครับ
ประมาณ8-9 โล
โอ้ แกถือไม่ไหวหรอก
อาจจะไหวแต่ตัวงอ
พี่ว่าไปตามแห่
ใช่ค่ะ
แห่จะอุ้มหนูหรือหนูจะอุ้มแห่
ตอนนี้พี่เขากำลังดึงแหขึ้นมาค่ะ
ก็แห่รูปมันลงนี่จ้า ได้เยอะ ดูปิดหัวเว้ยได้เยอะ
ดูซิได้เท่าไหร่
ได้เยอะ
ได้ถ่ายรูปเยอะ
โอ้
นี่
นี่ปลาหมึกได้กี่ตัวนับนี้ โอ้เยอะมากเลย1 2 3 4 5 6
ข้างในนี้ด้วยครับ
ทุกคน หุย ตรงนี้อีกบานเลย
โอ้โหเร็วกว่าตกหมึก
เร็วกว่าตกอีก
เราสังเกตง่ายๆ อันนี้เป็นหมึกไข่ จะมีเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆอยู่ท้าย อยู่ตรงตูดเขา อันนี้คือหมึกไข่ อันนี้ไม่ใช่ สังเกตง่ายๆเห็นไหม
อ๋อ
อันนี้คือการเปลี่ยนใช่ เวลาเราเลือกหมึกอะถ้าจะเลือกหมึกไข่ต้องดูแบบนี้
โอ้โหโอ้โหเอาหน้าเข้าถุงแล้ว โอ้โห
แน่ใจนะว่าไม่เมาเรือ
ไม่เมาค่ะ
ถือถุงมานี่คืออะไร
รอจับหมึกค่ะไม่ได้อะไรหรอก
ไม่เมาค่ะ ไม่เมาค่ะ
รอจับหมึกไม่ได้อะไรหรอก
อย่าอ้วกดิ แกอย่าอ้วกดิ ก็มึงอ้วกแล้วอ้วกตามมันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาละพี่น้องพวกถุงเดียวกันนะ
อันนี้คือเขาไม่เรียกว่าสดนะคะเขาเรียกว่าเป็นๆค่ะ กินแบบเป็นๆมันเกินคำว่าสด
เป็นวันนี้ก็ลงมากินในทะเล
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะจิ้มกับ น้ำจิ้มมันนี้ อร่อยอ่ะ มันแบบมันหวานมากเดี๋ยวลองกินแบบเปล่าๆดูนะ นี่ค่ะ เฮ้ย เปล่าๆเลยกว่า ลองกินเนื้อไหม
มากินเนื้อกิน
ลองกินเนื้อดูเนื้อขาวๆอ่ะ
กรุบ
มันจะกรุบๆหวานๆด้วย พลอย
เนื้ออร่อย
เออเนื้ออร่อย
ต้องกินน้ำจิ้ม
อันนั้นมันเป็นพวงแล้วอันเล็กๆเออ
ไม่มีน้ำจิ้ม
แต่กินปกติ
กินเปล่าๆก่อน
มึงทำหน้าอีก
เมาเรืออยู่มันเมาเรืออยู่
แต่มาอ่ะต่อไปนะคะ เราจะมาลองชิมลาบกันดีกว่า
ลาบปลาหมึก
ลาบปลาหมึก หมูพี่ข้าวคั่วสะใจมาก ว้าว อ่ะไอ้เหี้ย
มันดิ้นเหรอ
มันดิ้นมันยังไม่ตาย
เรือมัน
เป็นไงคะทุกคน
แบบ อร่อยอร่อย
อานาหมึกย่างมาแล้วค่ะทุกคน ตัวใหญ่ๆร้อนๆเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ ลองกินนะ อุ้ยหอมมาก หอมอันนี้เขาน่าจะใช้ถ่านย่างนะหอมมากอ่ะ กรอบ กรอบมาก จริงค่ะ
ไป
เมา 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 Double kill วิ
ได้อีกตัวนะ
โอ้
ตัวแดงๆเลยครับโอ้โหมันพ่นน้ำมันพ่นน้ำด้วย
เอาละค่ะทุกคนนี่นะคะหมึกที่เราตกมาได้นะคะนี่โคตรเยอะเลยเต็ม2กะละมังเลยค่ะอันนี้น่าจะประมาณ6 โลได้นะคะทุกคนโคตรเยอะ6 โลคุ้มมากใช้คำนี้ดูดิเนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่ามือเขาอีกเห็นไหม
ดูสินี่เต็มเลย
เห็นไหมเต็มเลย เยอะมาก โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากคุ้มมากโอ้ โหดูหน้าโอ้ ใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะใครที่อยากจะมาตกนะคะก็สามารถติดต่อพี่เสียได้นะคะ
นี่เลยค่ะ
นู่นเลยนู่นเลย
นี่เบอร์อยู่นี่
เบอร์อยู่นี่ค่ะ
0828457140
7140 นะคะถ้าใครอยากจะมาตกนะคะมากันได้เลยค่ะพี่เขาแบบทำอาหารก็อร่อยถ้าตกได้ก็คือเนี่ยเอากลับไปเลย
แล้วเนี่ยจะเอากลับยังไงเนี่ย
เอากลับยังไงดีอะโคตรถังเลยค่ะโอเคค่ะถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ Lookjeab ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Lookjeab นะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เพื่อนๆสามารถเลือกดูคลิปอื่นๆของ Lookjeab ได้ที่ตรงนี้นะคะ กดรัวๆเลยมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะลองดูสิคะนะ กดเลย